สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา อัดคลิปวิดีโอจัดของเตรียมคลอดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ จะเอาเก็บไว้ให้ลูกดูตอนโตนะคะ ว่าแม่เนี่ยเตรียมของอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกนะคะที่แบบ เตรียมไปก็คือเป็นผ้าปูที่นอนแบบนี้ค่ะ เป็นผ้านุ่มๆเนาะ เพราะว่าเตียงที่โรงพยาบาลอาจจะแข็งนะคะ เราก็จะเตรียมผ้านุ่มๆอย่างนี้ไปหนึ่งผืนนะคะ ซื้อมาร้อยกว่าบาทไม่แพงนะคะ แล้วก็อันดับที่สองก็คือขาดไม่ได้เลย จะเป็นแพมเพิร์สนะคะ แพมเพิร์สใช้ของ MamyPoko เป็น newborn ยี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ ยี่สิบสี่ ชิ้นนี่น่าจะพอสำหรับ การอยู่โรงพยาบาล สาม วันนะคะ เพราะคำนวณแล้วก็คือ แปด สาม ยี่สิบสี่ ก็น่าจะพอค่ะ ต่อไปก็คือเป็นผ้าห่อตัวเด็กนะคะ ครั้งนี้เป็นลูกผู้ชายก็ลายก็จะแบบเป็นไม่มุ้งมิ้งนะคะ ลายก็จะแบบผู้ชายผู้ชาย วันนี้เลือกลายเป็นสวนสัตว์นะคะ แล้วก็ปลาโลมา แล้วก็เป็นไดโนเสาร์ทั้งหมดสามลายค่ะ <coughs> เตรียมไปสามผืนนะคะ เผื่อเหลือเผื่อขาดก็คือเหลือก็ดีกว่าขาดนะคะ สามผืน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ผ้า เขาเรียกว่าผ้าอะไรอะ ผ้ารองฉี่อะค่ะ ไม่ให้มันซึมที่นอนนะคะ เอาไปหนึ่งผืน แล้วก็ผ้าอ้อม ผ้าอ้อมก็คือจะเลือก อันนี้ยายเป็นคนตัดให้นะคะ สามผืน เป็นผ้าสาลูแบบนุ่มๆค่ะ ซื้อมาจากตลาดวโรรสนะคะ แล้วก็ ใส่ไปสามผืน แล้วก็มี ผ้าเช็ดตัวค่ะ ผ้าเช็ดตัวเอาไว้แบบเวลาเขาอาบน้ำเนาะ เขาก็ต้องถามหาผ้าเช็ดตัว แล้วก็ไปหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็ ต่อไปหลังจากผ้าเช็ดตัวใช่ไหมคะ ก็จะมี ในนี้ก็จะมี เราใส่ถุงซิปไว้นะคะ เพราะว่ามันแบบเด็กน้อยเนาะ อาจจะแบบมีสิ่งปนเปื้อน มีฝุ่น มีอะไรนะคะ ในนี้ก็จะมีเสื้อ มีเสื้ออยู่ประมาณสี่ตัวนะคะ เสื้อแขนยาวสอง แล้วก็แขนสั้นสอง เพื่อแบบ ตอนนี้มันเริ่มฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็คือ อาจจะกลัวแบบ เขาหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี แขนสั้นอยู่สามตัว แล้วก็แขนยาวอยู่สี่ตัวค่ะ เตรียมไปเนาะ ก็จะใส่ถุงซิป แล้วก็มีถุงมือ ถุงมือนี่จะเป็น ถุงมือมันจะเป็นเซตคู่กับ ถุงเท้านะคะ น่ารักมาก ถุงมือแล้วก็จะมีผ้า ผ้ากันเปื้อนหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็จะใส่ในนี้เลย เพราะว่าอันนี้คือผ่านการอบลมร้อนมาแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ถุงซิปให้เรียบร้อย แล้วก็ภายในถุงซิปนะคะ เราก็จะใส่พวกที่ดูดจมูก ที่ดูด เขาเรียกว่าที่ดูด น้ำมูกนะคะ ใส่ไป แล้วก็ตัว Baby Oil Baby Oil เวลาอาบน้ำนะคะ เผื่อต้องใช้ แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเจลสมุนไพรคล้ายๆมหาหิงค่ะ แต่ว่าตัวนี้เขาอัปเดตเป็นแบบออร์แกนิกนะคะ กลิ่นมันไม่แรงเหมือนมหาหิงนะคะ ก็จะใส่ถุงซิปไว้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสำลีแอลกอฮอล์นะคะ เอาไว้เช็ดสะดือลูก ก็จะใส่ไปในนี้ แล้วก็ใส่ถุงซิปไว้นะคะ เพื่อไม่ให้แบบฝุ่นหรือว่าเชื้อโรคเข้าไปนะคะ เพราะว่าเด็กอ่อนอาจภูมิคุ้มกันอาจจะไม่เยอะนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นนมผง นมผงเนี่ยความจริงไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีนมแม่อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์ก็แบบผ่าคลอดอาจจะไม่มีนมในช่วงวันสองวันแรกนะคะ แล้วก็กลัวลูกตัวเหลืองก็เลยซื้อมาหนึ่งกระป๋อง เลือกเป็นนมแพะ ดี จี เพราะว่าลูกอาจจะเกิดอาการแพ้นมวัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือก ดี จี ประสบการณ์จากคนแรกนะคะ ก็เอาใส่ไป แล้วก็ขวดนม ขวดนมนี่นึ่งไปจากบ้านเรียบร้อยนะคะ สองขวด แล้วก็มีจุก มีจุกพร้อมดื่ม ไม่ใช่ค่ะ มีแก้ว มีแก้วดื่มนมสำหรับทารกนะคะ เตรียมไปสองอันเนาะ เพราะว่าแบบชงนมแล้วก็ต้องมีแก้วนะคะ เตรียมไปแบบนี้หนึ่งชุด แล้วก็ฟองน้ำสำหรับอาบน้ำหนึ่งอันนะคะ เผื่อที่โรงพยาบาลเขาไม่มีให้เราเนาะ ก็เตรียมไปหนึ่งอัน แล้วก็ต่อไปก็เป็นสำลีนะคะ สำลี สำลีนี่ใช้แบบเช็ด เอ่อ เช็ดตูดเช็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะสำคัญอยู่ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นทิชชู่เปียกนะคะ ทิชชู่เปียกนี่สำคัญมาก เพราะว่าแบบมันต้องเปลืองแน่ๆสำหรับเด็กอ่อน เตรียมไว้หนึ่งแพ็คน่าจะเพียงพอสำหรับสามวันค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นผ้าห่มค่ะ ผ้าห่มลูกเตรียมไปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งผืนใหญ่เลยนะคะ ก็จะเป็นผ้าแบบนิ่มๆ เตรียมไว้ให้สำหรับแบบห่มเขา มันผืนใหญ่นะคะ อาจจะใช้ห่อตัวได้เลยเนาะ ก็เตรียมไปหนึ่งผืน แล้วก็ในนี้ ใส่ถุงซิปไว้นะคะ ในนี้จะเป็นถุงซิปสำหรับเอาเอาเข้าไปในห้องผ่าตัด สมมุติว่า แม่เนี่ยผ่าตัดคลอดใช่ไหมคะ หมอเขาก็จะถามว่าเอ่อเราเตรียมอะไรไปบ้าง ในนี้ก็จะประกอบไปด้วย ผ้าห่อตัวหนึ่งผืนใหญ่ แล้วก็ผ้าห่มหนึ่งผืน มีเสื้อแขนยาวหนึ่งผืน เสื้อแขนสั้นหนึ่งผืน แล้วก็ มี แพมเพิร์สอีกสี่ อีกสี่นะคะ แพมเพิร์สอีกสี่ชิ้นนะคะ เพื่อที่แบบ เวลาลูกเกิดมาหมอก็อาจจะได้ใส่ให้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาใส่ไปในห้องผ่า แบบคุณหมอเขาก็จะเอาติดกับรถเข็นเราไปในห้องผ่าตัดเลยนะคะ ตัวนี้ เพราะว่า ในห้องผ่าตัดมันต้องสะอาด อันนี้คือค่ะ ผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป สำหรับคุณแม่สิ่งที่เตรียมไปนะคะ ก็จะมีเครื่องปั๊มนมค่ะ เครื่องปั๊มนมสำหรับแม่เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า วันสองวันแรกเนี่ยต้องอาจอาจจะช่วยแบบกระตุ้นด้วยเครื่องปั๊มนมนะคะ แม่ก็จะพกไปหนึ่งเซตนะคะ อันนี้คือไม่ได้ซื้อแต่เพื่อนให้มาค่ะ ก็คือแบบฟุกเลย แล้วก็ เครื่องเอ่อเครื่องปั๊มนมแล้วก็จะมีผ้าผ้าคลุมให้นมหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็จะพกไปแบบนี้เลย แล้วก็คุณแม่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องหนีบผม เพราะว่า เผื่อแบบ เผื่อแบบอยากอยากหนีบผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจถ้ามีอารมณ์นะคะ ก็เตรียมไปเผื่อ เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็น กรรไกร กรรไกรตัดเล็บนะคะ ของเด็กอ่อนก็จะเตรียมไปหนึ่งเซตค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าปั๊มนมอย่างนี้เลยนะคะ พกไป ตะกร้า ตะกร้าของลูกเนี่ย ก็จะ แถมแพมเพิร์สไปอีกประมาณหนึ่งแพ็คเผื่อเหลือเผื่อขาด นะคะ เพราะว่า เราซื้อมาแล้วเนาะ เราก็ไม่อยากไปซื้อที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้สำหรับแม่นะคะ แม่ก็จะซื้อแบบน้ำขิงแบบชงชงกินนะคะ เพื่อให้มันแบบน้ำนมกระตุ้นการทำงานของน้ำนมนะคะ แม่ก็จะพกไปหนึ่งเซตนะคะ แค่นี้อันนี้คือของเตรียมคลอดของคุณแม่ค่ะ ของคุณแม่กับคุณลูกนะคะ ตะกร้าใบใหญ่แบบนี้เลย อึ๊บ มีของ มีของลูกแล้วก็มีของแม่ที่สำคัญนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้สำหรับคุณแม่ก็คือ ตึงตึงตึง ผ้าอนามัยสำหรับ เอ่อ คนท้องหลังคลอดนะคะ มันจะเป็นแบบห่วง อันนี้แอบแกะมาแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นยี่ห้อที่แบบไม่เคยใช้ก็เลยแบบ แกะดูก่อน เอ๊ะมันเป็นยังไงนะคะ มันเป็นห่อแบบนี้ แล้วเขาก็จะให้ เขา เขาก็จะให้ห่วงเรามาแบบนี้นะคะ แม่ซื้อไว้สามแพ็คค่ะ อันนี้จะค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ มันแพ็คละหนึ่งร้อยบาท มันจะมีสามชิ้น แต่คิดว่ามันคงดีอะค่ะ เพราะมันหนามาก แล้วก็แบบ มันอาจจะซึมแบบหนึ่งผืนอาจจะไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แม่ก็เตรียมไปอีกหนึ่ง หนึ่งห่อก็ อันนี้คือสำหรับกลางคืนวันละมากสามสิบเซนค่ะ ก็เตรียมอันนี้ไปด้วย แล้วก็สำหรับห่วงไปด้วยนะคะ เผื่อพยาบาลเขาจะให้ใช้แบบห่วงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอันที่ขาดไม่ได้ก็คือ เครื่องสำอาง เครื่องสำอางแม่ก็จะใส่ถุงซิปไว้แบบนี้นะคะ เพื่อแบบว่าใช้งานได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ อ๋อ อีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่ขาดไม่ได้ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ ที่ไหนอะ ก็คือ เป็นเอกสารค่ะ แต่ตอนนี้มีไหนไม่รู้แล้วอะ เอกสารสำหรับให้คุณพ่อเขาไป ให้คุณพ่อเขาไปแบบ แจ้งเกิดนะคะ เอกสารเราก็จะต้องเตรียมไปเลย เพราะว่า มันสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับ การคลอด นี่ค่ะแม่เตรียมไว้แล้ว นี่ตึงตึงตึง ก็จะเอกสารนี้ก็จะมีทะเบียนสมรส ทะเบียนบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเตรียมไปเนาะ เพราะว่า เตรียมไปให้พ่อเขา เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ให้เฝ้า เขาไม่ให้เฝ้าหลายคนนะคะ เอกสารทุกอย่างเราก็ต้องเตรียมไว้เลย เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาด โอเคค่ะ ของเตรียมคลอดที่หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังไงถ้าเกิดว่า อยู่โรงพยาบาล เอ่อ อะไรขาดเหลือเผื่อขาดเดี๋ยวจะอัดมาให้ดูใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย